หากคุณกำลังมองหาร้านกดผลหรือ game pass ราคาถูก ผมขอแนะนำร้าน Tsunami Shop ร้านรับกดผลและ game pass ราคาถูก รับกด game pass ทุก map rate เก้า มี map Blox Fruits คินกาซี่ Anime Fighting Simulator และ Bed Wars แถมยังมี All Star Tower Defense และก็ในเพจมีการขายไก่ตัน Blox Fruits ราคาถูกอีกด้วย แค่ยังไม่พอยังมีเว็บไซต์ที่ขายเฉพาะไก่ตันอีกด้วย ใครสนใจนะครับ เว็บอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมนะ ใต้คลิปเลยเนาะ สวัสดีด้วยนะครับผมซีวิวนะครับวันนี้ผมจะมาสอนในการโหลด krnl นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการเอ่อเข้ามาที่ หมวดหมู่สคริปต์ฟรีครับเข้ามาที่เอ่อนี่ Explorer นะครับก็กดลิงก์ตรงนี้ไปเลย มันจะขึ้นอย่างนี้ก็กดดาวน์โหลด แล้วก็คลิกไฟล์มานะครับ อย่างนี้ ส่วนพวกนี้ก็ผมดาวน์โหลดผมเมื่อกี้ผมดาวน์โหลดไว้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดเห็นไหมนี่คือไฟล์ที่ผมที่ที่โหลดที่ที่กดลิงก์นี้โหลดมานะ หรือจะไปโหลดโดยตรงจาก krnl dot car ก็ได้ นะครับ นี่ก็กดดาวน์โหลดมาเลย ได้เหมือนกันนะครับ เป็นไฟล์เดียวกันเนาะ ก็ขั้นตอนแรกก็ คือถ้าเรารันไว้เนี่ย มันจะ มีการแบบ error นะครับ error ทำไง ทำการกดตรงนี้แล้วก็กดมาที่รูปโล่ตรงนี้ กด virus and protect กด manager setting กด off แล้วก็ทำขึ้นงี้นะ แล้วก็กดมาดูดูอีกทีนะครับ ตัว X อย่างงี้ การรันเข้าไปเลยนะครับ รันเสร็จมันจะขึ้นว่าเอ่อ Windows Protection ยู พี ซี กด run away แล้วก็ มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ เป็นหน้าต่างดาวน์โหลดนะครับร้อยร้อยร้อยเจ็ดทับเจ็ดนะครับ แล้วมันจะปิดแล้วก็รัน krnl ขึ้นมาเองแล้วสำหรับการโหลดครั้งแรกเนาะ นะครับ ไม่มีไวรัสหรือโทรจันแน่นอนครับผมเพราะว่าผมก็ทำไม่เป็น เออ ใช่ แล้วผมแล้วผมก็ไม่อยากจะทำด้วยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นก็รอเด้ง krnl นะครับ นี่นะครับ มันจะเพิ่มไฟล์พวกนี้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ก็ได้ปกติเลยนะ เช่น เอ่อ สคริปต์ เอ่อ test เอ่อ อ่ะประมาณนี้ อ่ะใช้งานได้ปกตินะดูนะ เห็นไหมเนี่ย test คลิกขวา โหลด edit เห็นไหมได้ปกตินะครับมันก็รันไปเลย ครับเข้าเกม get key อะไรต่างๆว่าไปนะครับ เนาะ ทำได้หมดนะครับ สำหรับเจ้าตัว krnl นี้ก็สอนโหลดเรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้เนี่ยก็กดไลค์ด้วยนะครับ ก็แค่นี้แหละนะครับแล้วก็ถ้า krnl.dll หายหรือไอ้เจ้าไฟล์ตัวเคียนี้หาย ก็ดาวน์โหลดใหม่เพราะเอ่อแอนตี้ไวรัสเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสิบนาทีมั้งแล้วมันจะเปิดใหม่นะครับ เปิดใหม่อีกรอบเท่ากับ ต้มไอ้พวกเคียนี้หายถามว่าวิธีการแก้คือยังไงคือเข้ามาตรงนี้ เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ทำการ คือหาเนี่ยไฟล์ krnl เนี่ย นะครับ ถ้ามันขึ้นนะ ก็ ให้มันเป็นข้อยกเว้นไปนะครับ แค่นี้แหละนะครับดูนะเปิดเปิดนะเปิดดูนะอันนี้เปิดนะทำไง ดูไฟล์หายไหม ถ้าไม่หายก็โชคดีไปนะครับหรือไม่ก็เข้าไม่ได้เลยนะอ่ะ แจ่มนะครับ ถ้าเข้าได้แจ่มนะครับ แต่เข้าไม่ได้เออนั่นแหละโหลดใหม่อืมโหลดใหม่อย่างเดียวนะครับ แพ้แหละเอาเป็นว่าปิดไว้แอนตี้ไวรัสด้วยนะครับ ทีนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย